คลิปนี้น่าดูมากกันพี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ test ยิงนะครับด้านบนแล้วก็เป้าล่างนะครับ ประมาณนี้ คลิปนี้ผมจะโปร1วันนะครับ ก็คือผมถ่ายทำกลางคืนเนี่ยเป็นวันที่6นะครับ แล้วก็จะรับลูกค้าคืนนี้แล้วก็ถึงพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะลบคลิปออกนะ เพราะว่าคลิปนี้ผมจะเป็นทุนอย่างเดียวเลยพี่นะครับพอดีผมจำเป็นจะต้อง นะจะเป็นต้องใช้เงินแล้วกันพูดง่ายๆนะถ่ายทำวันนี้วันที่6นะครับตอนค่ำๆถึงวันที่7นะครับวันเดียวนะครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรติดต่อของผมนะครับ แคปหน้าจออเดอร์พี่ 0650979599 ไปดูกันว่ามีโปรยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกเลยเรื่องตัวง่ามพี่สำคัญมากนะครับ ตัวง่ามเดิมๆนะฮะถ้าคุณพี่สั่งมาทางเน็ตหรือสั่งทางไหนก็แล้วแต่นะครับ จะหาซื้อได้ก็ตามนะพี่ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยมันจะคลอนนะครับ แม่นมันก็แม่นของมันอยู่นะครับ เรื่องความแม่นนะเพราะผมก็ใช้มาหลายปีมาก แต่ปัจจุบันผม อยู่กับมันนานมากก็โมใหม่แล้วกันนะฮะผมทำแบบนี้เลยพี่โมใหม่นะครับ ไม่มีนะครับไม่มีก๊อกแก๊กนะครับ คือโมให้มันฟิตเปี้ยเลยพี่แล้วมันลื่นด้วย แล้วมันลงตัวมากที่สุดพี่นะครับล็อกปุ๊บนะครับ เมื่อยางเวลาดึงลงนะฮะตัวนี้ก็คือมี safe ต้องทำ safe ด้านในต่างหากเพราะว่าป้องกันเวลาถ้าเกิดเราไม่ทำ safe นะเวลาเราเดินไปเกี่ยวหญ้าหรือว่าล้มอะไรต่างมันจะลูดกลับเนี่ยมันจะอันตรายมากพี่นะฮะเพราะว่าเรื่องอันตรายนี้ก็จะเป็นเรื่องสำคัญมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ ตัวง่ามนะครับ ผมโมให้ใหม่หมดเลย ผมจะมียางแบบนี้ให้1ชุดนะครับ แล้วก็มีแถมให้อีกชุดหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะเป็น2ชุด มีลูกกระสุนให้9มิลนะครับ9มิล100นัดก็จะแถมให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นก็คือพร้อมยิง ถ้ามันหมดคุณพี่จะไปสั่งทางเน็ตสั่งทางผมนะครับ หรือว่าจะไปซื้อตามร้านจักรยานก็จะเป็น8มิลมันจะถูกมากประมาณ35บาทกล่อง144นัดนะฮะพี่ซื้อ8มิลตามร้านจักรยานครับใกล้บ้านเท่านั้นเอง วิธีดูแลก็ใช้น้ำมันโซนิกน้ำมันจักรนะฮะใส่ฉีดตรงนี้หน่อยแล้วก็รูดมันก็จะลื่นหน่อยมันก็จะเงียบหน่อยเป็นแบบนี้นะพี่เห็นไหม อันนี้เรื่องตัวง่ามก่อนไปดูเรื่องตัวปืน ผมจะแถมให้วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ test ตัวนี้แหละนะพี่เอาถ่ายแบบสดๆเลยนะครับ ผมจะไม่ได้ตัดต่อเลยทั้งนั้นเพราะว่ามันมืดพี่ไม่มีเวลาแล้วพอดีผมให้ <laughs> นะครับก็งานเป็นครอบครัวก็ทำกันอยู่ประมาณนี้นะฮะ วันนี้ให้ ช่างโกแกรับจ็อบหน่อยช่วยหน่อยนะขวดนึงขวดนึง <laughs> ขาวหน่อยนะฮะ ผมจะแถมให้ด้วยครับคุณพี่นะครับผมจะมีเลเซอร์เข้าใหม่พรุ่งนี้นะครับในเมืองไทยยังไม่มีนะครับมันจะมีสายอ่อนแบบนี้สายอ่อนมันจะดียังไงบ้างหนึ่งเรื่องแบตเตอรี่มันจะไม่เปลืองนะครับมันจะสั้นหน่อยแบตไม่ต้องยาวนะครับไม่ต้องเก็บไฟมากเพราะเวลาเราจะยิงนะฮะสมมติเราเจอเป้าหมายปุ๊บคุณพี่ก็กด กดแล้วก็ปล่อยมันจะไม่ลายตาสมมติว่าถ้าเราไม่มีที่กดคุณพี่เจอเป้าหมายสมมติเราเดินไปกลางคืนเราจะยิงแล้วถ้ามากดปึ๊กนะมันจะลายตาพี่เดี๋ยวจะเปิดเดี๋ยวจะปิดอีก พี่เอามือไว้ตรงนี้เลยเวลาขณะยิงพอเจอปุ๊บเราก็กดนะครับอย่างเช่นเราเดินหนูอะไรต่างๆเนี่ยมันจะสะดวกมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมแถมตัวเลเซอร์ให้นะครับแต่ว่าจะเป็นแสงแดงนะครับผมไม่มีตัวอย่างเพราะว่างานถึงผมพรุ่งนี้เช้านะแล้วก็ผมก็จะแถมให้เอาไปงั้นสรุปตัวปืนผมโปรด้วยเลเซอร์นะครับผมแถมให้นะพี่ตัวเลเซอร์ที่พูดถึงนะครับนี่บรรยากาศสดๆไปดูบรรยากาศกันเดี๋ยวผมจะ test นะครับ เรื่องราคานะครับ ผมให้คุณพี่เลือกเอาเลยว่าจะเอาตัวไหนได้บ้างนะครับ มีตัว เกริ่นๆให้ดูก่อน ผมมีไม้สักมันจะเบานะครับ ไกปืนสแตนเลสไม่ได้มีเป็นอลูมิเนียมนะอลูมิเนียมเลิกทำนะครับพี่มั่นใจได้ว่านี่คือไกสแตนเลสที่ดีที่สุดนะครับแล้วตัวขากล้องไม่สูงไม่เตี้ยเกินไป อันนี้เป็นไม้สักช่วงชักผมทำอยู่ที่65เซน ง่ามเป็นง่ามตัวที่มันขอบมนอย่าไปใช้ขอบที่มันเป็นสันเหลี่ยมนะพี่มันเหยียบไม่ไปนะไม่งั้นเขาก็ใช้สแตนเลสมันเหยียบไม่ไปนะครับติดบางทีขึ้นยังกับเก้าอี้ได้เลยง่ามเดี๋ยวผมโมให้นะอันนี้มันยังไม่ได้โมนะครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะพี่เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ผมจะโปรราคาอยู่ที่ 1,500นะครับ คุณพี่จะเอาไม้สักช่วงชัก65นะครับเอ๊ะมันสั้นเกินอยากได้ยาวๆนะครับบอกผมครับพี่มีเยอะเหมือนกันนะตัวยาวมีไหมแถวนี้หรือว่าจะเอาไม้สักตัวยาวนะครับเดี๋ยวผมเห็นแถวนี้แหละโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันตัวยาวก็จะเป็นอยู่ที่พันท้ายเดียวกันนะครับแต่ว่าจะเป็นช่วงชักยาวตัวนี้อยู่ช่วงชักอยู่ที่75เซนนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ลงยูนิเทนนะครับแต่มันมีตัวลงอยู่ฝั่งนู้นเยอะนะฮะพอดีมันใกล้ๆพอดีสรุปเลยผมโปรเหลือ 1,500 แถมเลเซอร์ตัวที่ว่าด้วยมาถึงพรุ่งนี้นะครับก็คือพรุ่งนี้ผมจะลบคลิปออกเอาแค่วันเดียวพอนะครับหุนหวยครับพี่น้องนะฮะพอดีผมจำเป็นต้องเอาสินค้าเข้า อันนี้เป็นไม้สักอันนี้เป็นไม้ประดู่ราคาเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะแรงที่สุดก็คือช่วงชัก75เซนยาวโดยรวมอยู่ที่เมตร 15รถยนต์เรานะฮะตัวแคปมันจะอยู่ที่เมตร 40เพราะฉะนั้นใส่ได้สบายมากพี่คุณพี่เอาไปไว้ในไร่ในสวนนะแล้วก็ลูกค้าที่สั่งเข้าไปแล้วผมสังเกตลูกค้าได้นะตอบรับได้ดีมากไม่มีบ่นไม่มีด่าพี่แล้วผมส่งไวด้วยคุณพี่สั่งปุ๊บแล้วผมส่งเลยผมไม่ได้เป็นงานสั่งทำนะเพราะว่าผมทำล่วงหน้าไปเรียบร้อยนะผมมีสินค้าด้วยเนี่ยชุดนี้ที่เห็น งานที่เยอะอยู่ในบ้านครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าผมมีสินค้าจริงๆนะคุณพี่แค่สั่งมั่นใจได้นะครับถ้าคุณพี่กลัวโกงผมแนะนำนะครับสั่งกับผม <laughs> บ่ต้องไปทางไหนหรอกครับสั่งอยู่นี่แหละเพราะว่าคุณพี่ไปสั่งที่อื่นคุณพี่จะได้ไหมต้องไปสั่งทำอันนี้ราคาเหลือ 1,500นะครับพี่แล้วแถมเลเซอร์ให้ด้วยเป็นราคานี้คือราคาถูกที่สุดตั้งแต่ผมเปิดร้านมา6ปีทำปืนหนังสติ๊กผมทำเป็นเจ้าแรกนะครับพี่ อยู่ใน YouTube ก็จะเป็นช่างคำกับช่างล่าเนี่ยจริงๆก็คือเป็นคนเดียวกันนะครับนะครับเป็นอันเดียวกันนะครับอันนี้คือไม้ประดู่กำคอล่องนิ้วราคาก็คือเหลือ 1,500นะครับ แถมให้ด้วยคุณพี่จะเอาทรงนี้ก็ได้นะไปดูโอเคอยู่ประมาณนี้มันจะมีไม้ประดู่ผมก็ลืมไปเลยเคิกอะไรว่าเคิก <laughs> เคลิมอันนี้เป็นไม้ตาล แล้วอันนี้ล่ะพี่ผมให้นะครับผมไม่มั่นใจว่าผมน่าจะขาดทุนนะครับแต่ว่าผมจะโปรแค่วันเดียวมันคงจะไม่อะไรมากนะครับถ้าผมไม่ไหวผมก็ไม่รับโทรศัพท์ <laughs> หมายถึงว่ามันเยอะแล้วอะไรประมาณนี้นะพี่สมมุตินะอันนี้ราคา 1,500นะครับผมให้วันเดียวคุณพี่มีสิทธิ์เลือกได้เลยว่าจะเอา ไม้มะเกลือนะครับ ถ้าคุณพี่ติดตามผมอยู่เป็น FC เดิมนะคุณพี่จะรู้เรื่องว่า อันนี้คือราคาถูกที่สุด ปกติมะเกลือนะผมเคยโปรก็คือเต็มที่คือสูงสุดคืออยู่ที่1,500ราคานี้นะครับ แต่ว่ารอบนี้คุณพี่ได้เลเซอร์ด้วยตัวหนึ่งนะฮะเลเซอร์ปกติราคาก็อยู่ประมาณ500นะครับผมจะแถมฟรีให้เป็นแสงแดงนะแล้วก็มีสายกดเป็นตัวใหม่ในเมืองไทยยังไม่มีนะครับพี่นะฮะ เลเซอร์ที่มันมีสายอ่อนด้วยนะรอบนี้นะครับเอาไว้ยิงหนูเลยมันสะดวกมากเวลาใช้ปุ๊บก็กดเวลาเราขึ้นเขานานๆ 7-8 วันแรงต่างพี่นะไม่สะดวกชาร์จแรงต่างต้องใช้แบบนี้เลยใช้กดแบบนี้นะครับมันจะประหยัดไม่เหมือนกับเปิดทิ้งไว้ เดี๋ยวผมจะรีวิวสดๆให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมไปดูตัวปืนก่อนโอเคเดี๋ยวผมติดเลเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปเลยก็เอาเป้านั้นนะครับถูกไม่ถูกไปลุ้นกันเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ได้ ตัดอะไรทั้งนั้นเอาประมาณนี้ละเอาแบบบ้านๆเราอะพี่นะฮะ ยืดขากล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้นะฮะจะจียิงถือบ่พี่น้อง ไปลุ้นอีกทีนึง ได้ละปืนป่ะนี่ เดี๋ยวหาปืนก่อนลืมครับอยู่นี่ <laughs> นะครับ โดนไป ขวดนึงแล้วยังวินอยู่นะฮะ <laughs> นะครับ สินค้าสั่งปุ๊บผมส่งได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่ากดติดตามแล้วติดต่อไม่ได้นะครับสั่งของชาตินี้ส่งชาติหน้าว่ามันคนละหม่องแล้วพี่นะอันนี้ตัวง่ามนี้นะฮะพี่น่าจะมองพอมองเห็นสวัสดีครับนะฮะ ตัวง่ามมันโมใหม่จะแม่นกว่านะครับถ้ามันโคลนกับมันนิ่งเนี่ยมันจะสู้ตัวนี้ไม่ได้พี่อันนี้คือโมใหม่ความแม่นก็ผมยกให้เลยพี่นะฮะเพราะว่ายังไงก็แม่นมากขึ้น ไปดูดีกว่าปะ เอาลูกใส่นะครับใส่ในตัวไกปืนแบบนี้ปึ๊บ หน้าที่ลูกค้านะครับสมมติว่าได้ไปประกอบเรียบร้อยเพราะฉะนั้นมันยิงไม่ถูกคุณพี่ต้องตั้งเลเซอร์ตัวนี้นะครับเห็นไหมเลเซอร์ เรายิงสัก10 เมตร8 เมตรลูกปืนไปทางไหนคุณพี่ตั้งเลเซอร์ไปตามมันให้ตรงให้ได้นะครับมันตั้งได้นะครับอันนี้ซ้ายขวานะครับอันนี้ขึ้นลงก็มันก็จะหมุนหมุนหกเหลี่ยมมันก็ไฟมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงตามที่เราต้องการนะครับพอตรงก็เท่านั้นแหละพี่นะฮะเหยียบลงไปนะครับปึ๊บนุ่มมาก นะฮะเสร็จแล้วก็ตั้งเลเซอร์แบบนี้นะครับเมื่อกี้โดนเข่าผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวไปลองดูนะครับ เอาเป้าเล็กก่อนนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมยิงไข่ที่มันอยู่ในขวดนะครับพี่นะครับคลิปนี้ผมไม่ได้ตัดต่อแล้วก็เป็นบางคลิปเนี่ยผมจะยิงเยอะมากนะครับบางทียิงเยอะๆลูกค้าก็อาจจะอยากจะรู้สินค้านะครับ แต่ว่ายิงเยอะๆพี่ดูคุณหน้าที่พี่ก็กดเลียวเท่านั้นไม่อยากดูเยอะนะครับ โอเคนะเอาประมาณนี้ก็ได้เอาสมมติเรายิงเป้านี้นะผมมาวางแบบนี้นะฮะ นะครับ ขวดแตกนะครับพี่นะครับ เอาลูกได้ตั้งแต่8 มิล8 มิลหาซื้อตามร้านจักรยานนะครับก็คือลูกปืนรถจักรยานน่ะร้านจักรยานขายเยอะแยะนะครับพี่นะครับเอาเลย ไม่ต้องมีเอาลูกอื่นเพราะว่ามันกลมกลมแล้วมันจะแม่นกว่านะฮะ เราเหยียบลงไปแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้อย่างเงี้ยยิงเดี๋ยวผมจะลองดูไอ้ตัวเป้าเล็กๆโอเคเจอนะ นะครับ เราจะข้าม <laughs> นะครับ ประมาณนี้ โอเค คุณพี่ไปตั้งเอาเลยกัน ผมมีแถมอย่าลืมว่าราคานี้ก็คือ 1,500คุณพี่เลือกเอาเลยว่า1,500ไหนก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็แถมเลเซอร์ให้ด้วยนะครับ โอเค เลเซอร์มันดีอย่างเรามองสองตาเราไม่ต้องหลับตาหนึ่งเราอาจจะ ประมาณนี้นะฮะ นะครับเนี่ยประมาณนี้มันก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ บางทีเราแบบมองสองตามก็จะชัดได้มากกว่านะฮะ ไปดูเลยดีกว่าครับ ไปดูสินค้ากันดีกว่า9 นาทีแล้วนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ พาไปดูแล้วก็ โปรนี้นะครับมึนเหรอพี่น้องนะฮะ เบอร์โทรก็เป็นเบอร์นี้ที่ผมให้ก็คือวันที่7ผมจะต้องลบคลิปเพราะว่าคลิปนี้ราคามันจะถูกที่สุดแล้วก็มันจะดำเนินงานไม่ได้พี่เพราะมันไม่มีกำไรนะมันขายของไม่มีกำไรจะอยู่ไม่ได้แต่คลิปนี้ผมจำเป็นจะต้องโปรจะต้องขายด่วนนะครับเพราะว่าผมจะเอาสินค้าเข้าพวกนี้นะครับบ่มีตังค์ครับพี่น้องนะโอ้ยสร้างกันได้นะมีแต่ส่วนผสมประกอบนะครับไปดูสินค้า ก็จะประมาณนี้เห็นไหมฮะ ที่ผมถ่ายดูคือผมมีสินค้าเลยนะครับคุณพี่มั่นใจได้ว่าคุณพี่ไม่โดนโกงแน่นอนนะครับสั่งปุ๊บส่งได้เลยนะครับเนี่ยอันนี้คือชุดที่พร้อมส่งทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นไม้ ตัวนี้เป็นไม้มะเกลือด้านหลังจะเป็นตัวพยุงนะครับ โอเคไปดูกันดีกว่านะฮะ สิ่งที่จะได้นะครับคุณพี่เลือกพันท้ายเลยนะครับพอเลือกเสร็จผมจะมียางนะครับแบบนี้ให้2ชุดมีลูกกระสุนให้อีก1กล่องแล้วก็แถมตัวเลเซอร์แสงแดงนะครับมีตัวสายอ่อนตัวใหม่มันยังมาไม่ถึงผมนะครับจะถึงผมพรุ่งนี้แล้วผมก็จะแถมให้คุณพี่ทักเข้ามาทางไลน์ผมมีรูปภาพนะครับผมจะอันนี้คือแถมเพิ่มเติมให้นะ อันดับแรกเลยนะครับผมมีเป็นไม้สักช่วงชัก65เซนหรือจะเอาช่วงชักยาวนะครับ75เซนความแรงเหมือนกันอยู่ที่เราตึงยางนะครับ มันก็จะกระทัดรัดเวลาลูกค้าแบบว่าใส่มอเตอร์ไซค์ต่างๆใส่รถยนต์เนี่ยสั้นๆอย่างเงี้ยมันก็สะดวกมีไม้สักราคา 1,500 นะครับแถมเลเซอร์ให้1ตัวนะครับผมโปรไปจนกว่าถึงพรุ่งนี้นะครับว่าออเดอร์จะเป็นยังไงบ้างนะครับโดยปกติก็ประมาณ 60-70 ท้ายที่รับลูกค้าได้นะครับวันนึงแพ็คได้เท่านั้นนะครับหมดเวลา อันดับ2เป็นไม้ประดู่กำคอเรียบๆคุณพี่ลองดูก่อนว่าชอบแบบไหนนะครับไกปืนสแตนเลสเหมือนกันลงตัว ทั้งหมดทำง่ามทำ safe กำลั่นให้ตัวนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆนะครับเสร็จแล้วนะฮะต่อมาก็จะเป็น มึนหรือเปล่ามันนี่ของมาถึงตัวนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วนะครับ มันจะกระชับมือหน่อยนะแต่บางคนเขาชอบแบบสบายๆแบบไม่มีอะไรมาบังคับเขาจะเอากำคอเรียบๆใช้เครื่อง CNC ทำนะครับเพราะฉะนั้นหน้าตาตัวปืนเนี่ยนะครับมันจะเหมือนกันหมดเวลาสั่งมันจะไม่เหมือนกับ งานมือที่เขากะเอานะครับต่างกัน ผมมีเป็นตัวทรงนี้นะครับอันนี้เป็นทรงมือสอดไม้ประดู่นะครับ เป็นทรง A แล้วกันเป็นไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้ก็ราคาเดียวกันหมด 1,500 โปรวันเดียวนะครับ แล้วก็มีทรงซีนะครับ เป็นไม้เก่านะครับพี่นะฮะมีรอยตะปูอยู่ ตัวนี้น่าจะมีไม่เยอะทรงซีนะครับ ยาวโดยรวมประมาณ1.17 เมตรครับ ตัวนี้ท้ายมันจะยาวหน่อยนะฮะ แถมเหมือนกันราคาเดียวกันหมด หุนหวยครับพี่น้อง มีไม้ตาลอยู่ประมาณ 6-7 ตัวนะครับ ไม้ตาลก็ทรงนี้ เป็นทรง C เหมือนกัน ทรงมือสอดตัว C นะครับ นามสมมุติตัว C A B C อะไรต่างๆก็เฉพาะค่ายผมอย่างเดียวเพราะว่ามันมีให้เลือกนะครับ สั่งแล้วก็คุณพี่สามารถเลือกได้ ตัวนี้เป็นไม้มะเกลือกำคอเรียบๆนะครับ น้ำหนักจะหนักเพราะว่าท้ายมันจะตันแล้วก็ยาวด้วยนะครับ เอา แล้วมันมีลูกค้าโทรเข้าได้ยังไงผมไม่ได้เปิดโหมดเครื่องบินมั้งลืมนะครับ ที่โทษที น่าจะมีคลื่นอยู่นะครับ ผมลืมเปิดโหมดแป๊บนึงนะ ผมกดลบออกไปก่อน นะครับมีตัวนี้นะครับ แล้วก็ มีทรงนี้นะฮะพี่ อันนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้ว ตัวนี้เป็นตัวกำคอล่องนิ้วนะครับ คลื่นอาจจะไม่ชัดพอดีมีลูกค้าโทรเข้าเนี่ยผมลืมเปิดโหมดเครื่องบินนะครับ โทษทีใช้โทรศัพท์ ตัวนี้ราคาเดียวกันหมด คุณพี่จะเอากำคอล่องนิ้วนะครับ ช่วงชักอยู่ที่ 75 เซนราคา 1,500 ครับ ราคานี้เป็นราคาที่ถูกที่สุด ขอข้อแม้หน่อยพี่ฝากกดแชร์ด้วยคนที่จะสั่งกับผมนะพี่นะฮะก็ถือเคต่อแล้วกันนะฮะพี่ เมื่อกี้ลืมเปิดโหมดนะครับ <laughs> ลูกค้ายังโทรเข้าเลยก็เลยโดนวิดีโอตัดไปไม่เป็นไรครับ ตัวนี้เป็นทรงตัว A นะครับ เป็นตัวไม้มะเกลือโปร 1,500 นะครับ โปรนี้น่าจะมีขาดทุนนะครับ แล้วก็ทำไมถึงโปรคือผมจะมีงานตัวใหม่เข้านะครับ จะต้องใช้เงินก็เลยโปรเอาวันหนึ่งแล้วกัน ถือว่า แบ่งปันกันนะครับพี่นะฮะอันนี้เป็นตัวทรง B นะครับ เป็นตัวทรงก็คือเป็นไม้มะเกลือทรง B คุณพี่ต้องจำทรงก่อนเวลาสั่งกับผมนะครับ เอาตัวนี้ตัวหนึ่งแถมเลเซอร์ให้ด้วยนะฮะ โอกาสดีมากพี่นะครับ เพราะว่าหนึ่งราคาถูกด้วยนะครับ คุณพี่ไม่ต้องไปทำเองพี่ทำเองคุณพี่ไม่ได้แบบนี้นะครับไหนจะเรื่องพันท้ายอีกก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละนะฮะ แล้วก็ไหนจะเรื่องไกปืนแฟตเลตหาซื้อได้ยากมาก คุณพี่สั่งมาจะเป็นไกอลูมิเนียมครับพี่ถ้าคุณพี่สั่งนะครับไม่เกิน200จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะฮะตัวรางเหล็กอีกจากเหล็กเต็มบเหล็กบ่เต็มอีกนะฮะมาตัดบ่มาตกแต่งจากน็อตยูไซตัวขากล้องยูไซนะฮะยุ่งยากมากนะฮะ ชุดนี้แล้วก็ตัวง่ามด้วยนะครับง่ามก็ไม่ค่อยมีด้วยนะฮะที่วางขายทุกวันนี้หายากมากนะครับ เพราะว่าโดน นู่นโดนนู่นนู่นนี่แล้วก็ง่ามก็จะคลอนด้วยนะครับนะฮะ รูดไปปึ๊บนะครับ นี่ฮะตัวนี้ผมโมให้หมดนะเห็นไหม แน่นแน่นเปี้ยพี่นะฮะชุดนี้ โอเค ตัวนี้เป็นทรงซีนะครับ ทรงซีมีอยู่มีเยอะอยู่นะครับ สั่งได้เลย เดี๋ยวแป๊บนึง กดล็อกก่อน <laughs> มือเดียวไม่ถนัด ผมมีทรงดีเป็นทรงใหม่นะฮะเป็นทรงแบบนี้ก็สวยแปลกดี น้ำหนักเบานะ ถ้าเรามีค่อนข้างอายุเยอะสัก100 ปีอะไรต่างๆพี่ก็โอ้ยผู้ใดเสียอายุหลายเป็นแนะนำเป็นทรงดีนะครับ ประมาณนี้ มันจะเบานะครับ ก็เป็นรูเยอะหน่อยนะฮะเท่านี้เองแข็งแรงดีนะครับ เพราะว่า ช่วงที่มันขึ้นยางแรงรับน้ำหนักก็คือจะเป็นแค่เรื่องรางเหล็กอย่างเดียวนะเพราะว่าผมวางไกลปืนติดกับงานเหล็กนะครับเรื่องการรับน้ำหนักก็จะเป็นเหล็กอย่างเดียวพันท้ายไม่ได้เกี่ยวเลยแค่แบบ ซอยเห็นมันง่ายขึ้นเราจับประคับประคองอะไรประมาณนี้ อันนี้ราคาเดียวกันหมดนะครับ งานนี้น่าจะมีขาดทุน สรุปหมดนะครับประมาณนี้นะฮะที่โปรได้ทำราคาแล้วแถมเลเซอร์ให้ด้วยนะครับเลเซอร์ผมจะมีสายอ่อนแบบนี้ให้นะครับ มันยังมาไม่ถึงผมนะครับ ที่ผมจะแถมให้นะพี่นะครับ ตัวก็จะประมาณอาจจะเล็กกว่านี้หน่อย เป็นแสงแดงผมแถมฟรีให้นะครับ ราคาปลีกก็น่าจะวิ่งอยู่ประมาณสัก400-500มันยังมาไม่ถึงเพราะว่าในเมืองไทยยังไม่มีนะครับเหมาะก็คือ เอาไว้ยิงหนูต่างๆสะดวกมากยิงก็คือต่างๆก็ดีนะครับกลางวันก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เป็นแบบกดมันจะดีอย่างก็คือมันจะช่วย ในการประหยัดนะครับ ไม่ต้องเปิดทิ้งไว้อะไรต่างๆก็อยู่ได้นานแล้วถ่านหาซื้อง่ายถ่านทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ วันนี้ใจร้อนหน่อยก็เลยขอถ่ายทำหน่อย ราคาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ลูกค้าที่สนใจแรงต่างนะครับ ที่ซื้อไปแล้วนะพี่เม้นให้หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะตอบกันหน่อยนะครับ ว่าใช้ดีไหมราคาถูกไหมนะครับ ได้ ยิงอะไรได้เยอะแยะไหมก็เม้นหน่อยกันนะพี่ให้มันคึกคักหน่อยนะครับ ช่วยๆกัน ผมโปรวันนี้เป็นวันที่6ต้องบอกเพราะว่าเป็นคลิป นะครับ คลิปใหม่ไม่ได้เอาคลิปเก่ามาอะไรต่างเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0650979599 นะครับแล้วก็อีกไลน์อีกเบอร์หนึ่งก็ 0925241718 คุณพี่จะโทรหรือจะไลน์นะครับได้หมดเป็นเบอร์นี้นะครับช่างล่าช่างคำอันเดียวกันใน YouTube สรุปเลยมียางให้2แล้วก็ง่ามโมใหม่ให้ด้วยนะครับถ้าไม่โมนะครับพี่สังเกตถ้าจะซื้อนะครับถ้าพี่จะทำเองนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันก็แม่นอยู่พี่ไม่ได้ว่าเผานะฮะเพราะว่าหลายๆปีผมก็ยิงกันอย่างนี้มันก็ยังยิงกันได้นะครับแต่ว่าณปัจจุบันนะพี่ผมเพิ่มก็คือเรื่องเวลเรื่องความเก่งแล้วกันโอเคผมพัฒนามาเรียบร้อยนะครับง่ามเปี้ยพี่นะครับ เนี่ย แล้วก็ทำเซฟกันลั่นเรียบร้อยนะครับแล้วก็เรื่องยางด้วยถือว่าลงตัวดีแล้วราคานี้ถูกที่สุดโปรแค่ ถึงวันพรุ่งนี้ถึงวันที่7นะครับโปรเดี๋ยวผมจะรับลูกค้าตั้งแต่คืนนี้นะฮะแล้วก็ถึงพรุ่งนี้แล้วผมก็จะลบคลิปนี้ออกคุณมิก็จะหาไม่เห็นรีบทักเด้อนะครับโปรนี้ถึงพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับไม่งั้นก็ ถ้าต่อไปก็ดูราคาโดยปกติก็ไม่ถือว่าแพงมากฝากกดแชร์ด้วยนะครับพี่นะฮะขอบพระคุณกับลูกค้านะครับที่ดูอยู่นะครับโอเคผมล่ำลาแล้วนะครับขอบพระคุณครับ